สวัสดีครับ สมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับ รวมถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับที่ 1 พฤษภาคม 2565 นะครับ เวลาอัดคลิปวันที่เวลา 4 ทุ่ม 30 นาทีนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามรายการหมอดูทองคำนะครับ รายการนี้ครับเราก็จะมาเจอกันทุกๆวันจันทร์นะครับ แล้วก็มีคลิปเฉพาะกิจนะครับมาอัปเดตให้เนี่ยไม่เป็นวันพุธก็วันพฤหัสนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ คนที่เพิ่งมาติดตามนะครับ เราก็ จะมีการพูดคุยกันนะครับในรายการนี้นะครับว่าแนวโน้มทองคำในแต่ละอาทิตย์นะครับ มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็จะมีการวางแผนการซื้อขายทองคำให้นะครับ นักลงทุนทองคำครับสามารถนำไปปรับใช้ในการลงทุนในพอร์ตของท่านเองได้นะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์นะครับเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบคำถามให้นะครับ ส่วนคนที่อยากจะปรึกษาโดยตรงนะครับ ก็โทรหาผมครับที่เบอร์ครับ 065 942 5654 นะครับ ID Line ผมครับเติ้งครับ ตัว T ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ ในส่วนของคนที่เล่นทองคำนะครับ อยากจะมาศึกษาเรื่องของ Gold Spot หรือแบบ USD ต่อออนเนี่ยนะครับ ก็ผมก็จะมีคลิปนะครับ แล้วก็รวมถึงโบรกสปอนเซอร์นะครับ ที่ผมได้ดีลกับเขาไว้เนี่ยประมาณ3โบรกนะครับ แล้วก็กำลังจะมีโบรกที่ 4 นะครับ ก็ ใครสนใจยังไงครับ ก็โทรมาสอบถามแล้วก็ปรึกษาตามเบอร์ที่ให้แล้วกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในส่วนของ คนที่ติดตามเรื่องของ EA Robot นะ ตอนนี้มีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ในเรื่องของ EA Robot นะครับว่า ต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย EA Robot ใน เดือนที่ผ่านมาครับทำกำไรไปเท่าไหร่นะครับก็เป็นไปตามเป้านะครับ ที่ผมเคยบอกเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับว่า กำไรนะครับของ EA Robot ในเดือนนี้นะครับ ที่ผ่านมาคือเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ ก็กำไรอยู่ที่ประมาณ 1,268 ดอลลาร์นะครับนี่ก็คือถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้ให้นะครับ ปัจจุบันนะครับก็ ขาดทุนเล็กน้อยนะครับที่ประมาณ 53 ดอลลาร์นะครับ ก็ ใครสนใจนะครับอยากลงทุนทองคำด้วย EA Robot หรือว่าระบบเทรดอัตโนมัตินะครับ นั่งเฉยๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ นั่งมองแล้วก็ดูมันทำการซื้อขายทองคำให้นะครับ คนที่เคยลงทุนด้านทองคำแท่งนะครับ แล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วต้องการที่จะแก้ไขแก้ตัวนะครับ ต้องการที่จะทำกำไรกลับคืนมานะครับ ผมแนะนำ EA Robot ให้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ถ้าเล่นแล้วนะครับ ซื้อปุ๊บทองลงปั๊บ ขายปุ๊บทองขึ้นปั๊บนะครับแบบเนี้ยหรือว่าเล่นมาหลายปีแล้วก็ยังขาดทุนอยู่นะครับผมแนะนำลองทางเลือกนี้อีกทางหนึ่งแล้วกันนะครับลองดูแค่เดือนเดียวถ้ามันไม่ดีมันไม่โอเคท่านก็เลิกเล่นไปนะครับแต่ถ้าเกิดมันดีมันก็ยังเป็นหนทางที่จะช่วยให้ท่านเนี่ยนะครับทำกำไรกลับคืนมาได้บ้างนะครับดีกว่าเล่นเองแล้วก็ยังขาดทุนเล่นเองแล้วก็ยังขาดทุนแบบนี้นะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับอ่ะ เข้าเนื้อเรื่องกันนะครับเราจะพูดกันสั้นๆนะครับอย่างที่บอกว่าเราจะพูดกันเนี่ยแค่ประมาณสัก 15-20 นาทีพอนะครับเพื่อที่ว่าเอาแบบเนื้อๆเลยนะครับแล้วก็นำไปใช้ในการลงทุนทองคำได้เลยนะครับ ผมขอเริ่มต้นจากคลิปเฉพาะกิจล่าสุดนะครับที่ผมบอกเอาไว้เนี่ยว่าทองคำเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะ rebound ขึ้นมาทดสอบด่านราคา 1,920 เหรียญนะครับก็สุดท้ายก็เป็นไปตามคาดนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดท่านใดนะครับฟัง คลิปของผมเนี่ยนะครับตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วมาเนี่ยนะครับแล้วก็เล่นตามแผนที่ผมวางเอาไว้ให้นะครับก็คิดว่าน่าจะฟันกำไรไปได้เยอะพอสมควรนะครับยังไงใครกำไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็หลังจากที่ทองคำ นะครับมันขึ้นไปทดสอบด่านราคา 1,920 เหรียญแล้วไม่ผ่านในรอบแรกนะครับก็บอกเสมอว่าเวลาที่มันจะทดสอบการเปลี่ยนเทรนด์เนี่ยนะครับรอบแรกเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยผ่านนะครับก็ถูกตบกลับลงมานะครับแล้วก็ไปปิดตลาดเนี่ยนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยได้ที่ราคา 1,896 เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ 34.30 บาทต่อดอลลาร์นะครับส่วนราคาทองคำแท่งออนไลน์นะครับก็อยู่ในระดับ 30,700 จนถึง 30,800 บาทต่อบาททองนะครับ อ่ะ อาทิตย์นี้นะครับก็นักลงทุนทองคำนะครับ น่าจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับที่แน่ๆครับคำถามเดิมๆนะครับที่นักลงทุนทองคำสงสัยนะครับว่าทองคำเนี่ยจะสามารถขึ้นต่อได้หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วขึ้นได้เท่าไหร่นะครับบางคนติดเหวอยู่ก็สงสัยว่าทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงได้อีกไหมนะครับ จะลงได้ลึกขนาดไหนนะครับทองคำจะไปทางไหนดีนะครับผมบอกไว้ก่อนนะคลิปนี้นะครับสำคัญมากนะครับรักใครชอบใครนะครับก็แชร์คลิปนี้ไปให้เขาฟังนะครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้ มีเข็มทิศไม่หลงทางนะครับเพราะว่า มีการสับขาหลอกแน่นอนครับในอาทิตย์นี้ โอเค ก็เล่นยากนิดนึงนะในอาทิตย์นี้นะครับสำหรับทองคำนะก็ยังไง เชื่อผมรักผมนะครับพยายามยึดตามแผนที่ผมให้เอาไว้แล้วกันนะครับ ทำไมเมื่อกี้ผมถึงบอกว่า นักลงทุนทองคำครับน่าจะเริ่มมีปัญหาแล้วในอาทิตย์นี้นะครับ เมื่อมันมีการ rebound ขึ้นไปทดสอบด่านราคา 1,920 เหรียญเนี่ยนะครับในครั้งแรกเนี่ยแล้วมันไม่ผ่านนะครับแน่นอนว่า มันจะต้องมีการ rebound ขึ้นไปทดสอบด่าน 1,920 เหรียญเนี่ยในครั้งที่ 2 ถ้าครั้งที่ 2 ยังไม่ผ่านก็จะมีครั้งที่ 3 อีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างที่ FC แฟนคลับทุกท่านทราบนะครับว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยนะครับมัน สามารถผ่านด่านราคา 1,920 เหรียญขึ้นไปได้นะครับทองคำเนี่ยมันจะกลายเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับแต่ มันยังเป็นขาลงระยะยาวอยู่นั่นแปลว่ามันจะเกิด โหมดนะครับที่เรียกว่าไซด์เวย์นั่นเองนะครับขึ้นขึ้นลงลงแบบไม่มีทิศทางชัดเจน ฉะนั้นแล้วครับ อันดับแรกครับที่นักลงทุนทองคำนะครับจะต้องรู้เลยนะครับสำคัญมากคืออาทิตย์หน้าครับ ทองคำเนี่ยมันจะมีกรอบให้เล่นอยู่2กรอบด้วยกันนะครับก็คือกรอบ 1,876 จนถึง 1,920 เหรียญครับนี่คือกรอบแรกนะจดไว้นะครับ1876 จนถึง 1920 นะครับ สมมุติว่าทองคำนะครับมันสามารถดีดตัวขึ้นไปทะลุ 1920 ขึ้นไปได้นะครับโอเคมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางนะครับแต่ว่ามันยังเป็นขาลงระยะยาวอยู่ครับกรอบต่อไปนะครับที่ทองคำมันจะเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลายเป็น 1,900 จนถึง 1,985 เหรียญนะครับมันจะกลายเป็นว่าวิ่งไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้ซึ่งกรอบมันก็จะกว้างขึ้นนะครับถ้าจดทันนะเมื่อกี้บอกอยู่ที่ 1876 จนถึง 1920 นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มันทะลุ 1920 ขึ้นไปได้กรอบมันจะเปลี่ยนเป็น 1,900 จนถึง 1,985 ทันทีนะครับ แต่สมมุตินะครับสมมุติอีก สมมติว่าถ้าเกิดทองคำนะครับมันยัง rebound ไม่ผ่านด่าน 1,920 เหรียญ นะครับ ถ้ายังไม่ผ่าน 1,920 เหรียญในรอบที่2นะครับแต่ดันถูกตบกลับลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า 1,876 เหรียญลงมาได้นะครับ อันเนี้ย สนุกแน่นอนนะครับเพราะถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดลงต่ำกว่า 1,876 เหรียญลงมาได้ครับมันจะเกิดแรงเทขายระลอก2นะครับถ้าพูด แบบที่ผมชอบพูดนะก็คือ เสี่ยง เปิดขายเทแบบหมดหน้าตักเลยนะครับหรือว่าเล่น sell แบบหมดหน้าตักเลยนะครับถ้าพูดแบบติดตลกก็คือมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเลยนะครับเล่นฝั่ง sell อย่างเดียวนะครับอันนี้พูดติดตลกนะไม่ใช่ให้ทำจริงนะครับเพราะว่าถ้าหลุดต่ำกว่า 1,876 เหรียญลงไปได้นะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยฟันธงได้เลย 90% ครับลงไปถึง 1,855 จนถึง 1,860 เหรียญแน่นอน 90% เลยนะครับฟลุกจริงๆเนี่ยอาจจะลงไปถึงราคา 1,845 เหรียญเลยในรอบนี้ โอเค นะครับก็พูดถึงภาพรวมของทองคำจบแล้วนะเมื่อกี้นะครับทีนี้เรามาดูจุดเข้าซื้อ buy หรือว่าจุดเข้าขาย sell กันบ้างนะครับว่าเราจะมีจุดเข้าซื้อหรือจุดเข้าขายตรงไหนกันบ้างนะครับ ผมขอเริ่มต้นจากคนติดดอยอยู่นะหรือคนที่ต้องการจะเปิดซื้อ buy เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะครับ ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับรอที่ราคา 1,899 เหรียญครับทะลุ 1899 ขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1905 จนถึง 1907 แล้วก็ไม้ที่ 2 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1907 ครับทะลุขึ้นไปได้นะครับก็ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1912 จนถึง 1914 ไม้ที่ 3 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1912 นะครับทะลุขึ้นไปได้ครับก็รอปิดกำไรที่ 1916 จนถึง 1918 ไม้ที่ 4 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1918 นะครับทะลุขึ้นไปได้ครับก็รอปิดกำไรที่ราคา 1925 จนถึง 1927 ไม้ที่ 5 ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1925 ครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ 1929 จนถึง 1931 แล้วก็ไม้ที่ 6 นะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1931 นะครับทะลุขึ้นไปได้ครับก็รอปิดกำไรที่ราคา 1937 จนถึง 1939 นะครับนี่ก็คือจุดเข้าซื้อที่จะไล่เปิดซื้อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับส่วนใครรอซื้อของถูกนะครับให้รอทองคำครับย่อลงมาที่ 1885 1870 แล้วก็ 1855 นะครับ ค่อยทยอยซื้อ buy เข้าไปเรื่อยๆนะครับ สรุปนะครับ วันนี้สรุปเร็วสรุปให้กับชาวดอยก่อนเลยแล้วกันนะครับปกติแล้วผมจะสรุปตอนท้ายนะ แต่อันนี้ผมจะสรุปให้กับชาวดอยก่อนนะครับว่า อยากซื้อ ซื้อได้ นะครับ ชอบมาถามผมว่าอาจารย์เติ้งครับ ซื้อได้ไหม ตอบเลย ซื้อตอนนี้ซื้อได้นะครับ เพราะยังไงเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมัน rebound ขึ้นไปทดสอบด่าน 1,920 เหรียญเนี่ยในรอบที่ 2 แน่นอนนะครับ หรือ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับ มันย่อตัวลงมาเนี่ยแล้วยังไม่หลุดต่ำกว่า 1,876 เหรียญ อยากซื้อซื้อเข้าไปนะครับ ซื้ออย่างเดียวเลย แต่ ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ราคาทองคำเนี่ยนะครับ มันหลุดต่ำกว่า 1,876 เหรียญลงมาได้ ท่านต้องสัญญากับตัวเองว่า ฉันจะซื้อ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 แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า 1876 ลงมาได้นะครับ ท่านต้องยอมตัดขาดทุน ยอม stop loss ยอม cut loss อะไรก็แล้วแต่ที่จะเรียกนะครับก็พูดง่ายๆว่าหลุดต่ำกว่า 1876 ลงไปได้เนี่ยนะครับ ยอมตัดขาดทุนทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยมันจะลงแรงพอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครทำใจไม่ได้ นะครับ ใครทำใจที่จะตัดขาดทุนไม่ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วอย่าเลือกที่จะเล่นฝั่งเปิดซื้อ buy นะครับ ก็คงบอกแค่นี้นะครับ อ่ะ สำหรับคนที่ติดเหวอยู่นะครับ ต้องการจะเปิดขาย sell เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับ ก็นาทีนี้นะครับ ชาวเหวนะครับ ห้ามชะล่าใจเด็ดขาดนะครับ เพราะทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปทดสอบด่าน 1920 ในรอบที่ 2 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด มันผ่านขึ้นไปได้นะครับ ชาวเหวนะครับ ควรเปิดซื้อ buy ติดไม้ติดมือเอาไว้บ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันทะลุ 1920 ขึ้นไปได้นะครับ โอกาสที่มันจะขึ้นไปทำกำไรเนี่ยถึงกรอบราคา 1950 จนถึง 1955 นะครับ คงเป็นไปได้ไม่ยากนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ชาวเหวครับต้องระมัดระวังให้ดี แต่โอเคถ้าเกิดมา rebound ขึ้นไปรอบ 2 แล้ว ไม่ผ่าน 1920 นะครับ ท่านก็เปิดขาย sell ตบกลับลงมาได้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวเหวครับ ท่านมีจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนเนี่ยอยู่ที่ 1,920 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดทะลุขึ้นไปได้ ถ้าเกิดต้องการไล่เปิดขาย sell ลงมานะ ไม้แรกครับ ให้ไปตั้ง sell stop รอเลยครับ ที่ราคา 1893 ครับ หลุดต่ำกว่า 1893 ลงมาได้นะครับ ก็ไปรอปิดกำไรที่ 1885 จนถึง 1887 นะครับหมายที่ 2 ครับ ตั้งเปิดขาย stop ครับที่ราคา 1885 นะครับหลุดลงไปได้ครับก็รอปิดกำไรที่ 1877 จนถึง 1879 หมายที่ 3 ครับ ตั้งเปิดขาย stop ครับที่ราคา 1877 ครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ 1870 จนถึง 1872 หมายที่ 4 ครับ ตั้งเปิดขาย stop ครับที่ราคา 1871 นะครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ 1863 จนถึง 1865 หมายที่ 5 ครับ ตั้งเปิดขาย stop ครับที่ราคา 1865 ครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1858 จนถึง 1860 แล้วก็ไม้ที่ 6 ครับ ตั้งเปิดขาย stop ที่ราคา 1860 นะครับหลุดลงไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ 1850 จนถึง 1855 เหรียญได้เลยนะครับ สรุปให้ชาวเหวเช่นเดียวกันนะครับ ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับผมขอเตือนเลยนะครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคา 1,876 เหรียญได้อยู่นะครับชาวเหวนะครับยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับเพราะทองคำเนี่ยมันจะทำทุกทางที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับเพื่อทดสอบด่าน 1920 ในรอบที่ 2 หรือในรอบที่ 3 ก็ตามนะครับเว้นแต่ว่าเกมทองคำเนี่ยมันจะพลิกลงนะครับหลุดต่ำกว่า 1,876 เหรียญลงไปได้อันนั้นแหละครับ ชาวเหวรอดตายทันทีนะครับเพราะทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงลึกเลยนะครับมันจะกลายเป็นสวรรค์ของชาวเหวแล้วก็จะกลายเป็นนรกของชาวดอยทันทีนะครับก็จบเพียงแค่นี้สำหรับ Gold Spot นะครับ มาดูในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ 96.5% กันบ้างนะครับมีแผนการเล่นแบบนี้นะครับ คำถามที่ทองคำชาว นักลงทุนนะครับทองคำแท่งออนไลน์ที่ถามกันมาเยอะถามว่าจะทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ผมตอบแบบนี้นะ ทองคำแท่งนะครับมันจะขึ้นต่อได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับด่านเดียวเลยก็คือ 30,950 บาทครับ สมมุติว่า ราคาทองคำเนี่ยนะครับมัน rebound กลับขึ้นไปได้นะครับทองคำแท่งนะครับมันก็จะดีดตัวขึ้นต่อทันทีนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ 31,100 จนถึง 31,300 บาทต่อบาททองนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติมันยัง rebound ไม่ผ่าน 30,950 บาทนะครับ ทองคำนะครับมันก็จะปรับตัวลงต่ออย่างหนักเลยนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยของขาลงเนี่ยจะอยู่ที่ 30,300 จนถึง 30,400 บาทต่อบาททองนะครับสำหรับคนที่รอเปิดซื้อ buy นะครับให้รอดูราคาที่ 38,850 บาทครับถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันสามารถดีดตัวขึ้นไปได้นะครับให้เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปปิดกำไรเนี่ยที่ 30,950 จนถึง 31,000 บาทถ้วนนะครับแล้วถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยสามารถทะลุ 31,000 บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับก็เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับเป้าหมายกำไรอยู่ที่ 31,100 จนถึง 31,200 บาทต่อบาททองนะครับแล้วก็มาสุดท้ายครับถ้าเกิดราคาทองคำครับสามารถทะลุ 31,100 บาทขึ้นไปได้นะครับเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกเลยครับเป้าหมายกำไรเนี่ยนะครับน่าจะไปป้วนเปี้ยนได้ถึงระดับ 31,300 จนถึง 31,400 บาทต่อบาททองได้เลย จำเอาไว้ข้อเดียวครับ สำหรับนักลงทุนนะครับทองแท่งนะ ข้อเดียวข้อนี้สำคัญมากครับ ถ้าเมื่อไหร่ ในอาทิตย์หน้านี้นะครับ ท่านเห็นราคาทองคำแท่งเนี่ยมันหลุดต่ำกว่า 30,600 กับ 30,500 บาทลงมาได้นะครับ ให้เน้นเปิดขายเซลล์เอาไว้ก่อนนะครับอย่าซื้อ buy สวนขึ้นมานะครับเพราะถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่า 30,600 กับ 30,500 บาทลงไปได้นะครับทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะครับไปถึงระดับประมาณ 31,100 จนถึง 30,200 บาทต่อบาททองตรงจุดเนี้ยท่านสามารถที่จะดักซื้อตรงนี้ได้นะครับแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือว่า ถ้าบังเอิญราคาทองคำเนี่ยนะครับมันหลุดลงต่ำกว่า 30,300 บาทลงไปได้นะ โอเคมันลงต่ออยู่แล้วแหละ แต่ ที่พีคกว่านั้นคือถ้าเกิดมันลงไปแล้วมันดันปิดตลาดได้ต่ำกว่า 30,300 บาทได้ในวันใดวันหนึ่งของอาทิตย์หน้านะครับ ให้ท่านรู้ไว้เลยว่า มันจะเกิดแรงเทขายระลอก2นะครับราคาทองคำแท่งนะครับมีโอกาสที่จะลงลึกไปถึงระดับ 29,800 จนถึง 29,900 บาทได้เลยนะครับก็คงฝากไว้แค่นี้สำหรับทองคำแท่งนะครับ จบแล้วนะครับที่สรุปให้ทั้งหมดนะครับก็ลองนำไปปรับใช้ในแผนในพอร์ตของท่านดูแล้วกันนะครับมีคำถามสงสัยประการใดนะครับโทรมาหาโดยตรงไลน์มาได้เลยนะครับหรือไม่ก็ พิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปตอบคำถามให้นะครับย้ำนะครับอาจารย์เติ้งมีแค่ใน YouTube แล้วก็ LINE เท่านั้นนะครับผมไม่มี Facebook ไม่มี Instagram ไม่มีโซเชียลอื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับมีแค่นี้เท่านั้นจริงๆครับพบกันใหม่ครับกับคลิปเฉพาะกิจในวันพุธครับสวัสดีครับ